สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ อยู่กับช่องต้นหลิวและเพื่อน OFFiCIAL ค่ะพี่น้องไม่ฮอดจอดถึง
ปีนี้กินหลาย
โดมแล้วเก้าโมงเช้าค่ะพี่น้องเออ
แก้มเปลี่ยนไปอ่ะ
แก้มเปลี่ยนไปกินแล้วก็นอน
ถ้าแก้มตัวจริงต้องร้องต้อง
นี่ยูทูบเบอร์ไทยกันเองแม่น้องแก้ม
กินแล้วก็นอน
ต้องร้องเพลง
ขยันถ่ายคลิปคัก
ฮะ
นั่งตบยุงไม่ต้องท่อนนี้
หนึ่งบทเพลงค่ะ
นั่งตบยุงรุ่งเช้าจะดีฮ่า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 น่ะแม่
บทนี่บทน้องแก้มนี่บทน้องแก้ม
อ่าแม่
เออ
หนึ่งซิงเกิลจัดไป
อ่ะลองนั่ง
เอออันนี้ก็
เลยค่ะ
ตบยุง
ขยันได้นี่เออ มันมันปัง
เอาคือโอย
บ่เป็นบ่เป็น
ปังๆ
เอาแก้ม
แกเล่าโอ้ยอันนี้
แก้มฤดูกาลนี่
แม่นั่งตบยุงนั่งตบยุง
แก้วอ้วนขึ้นก็เลยหลอกไม่ว่าเป็นเด้
โอ้ย บัวมันลองมาได้ลองมาเป็น
ลองว่าเป็นในลูกหลอกย่างมวน
เอ
เอาเอาลองเบิ่งเออ
อ มอบสิทธิ์ให้ลูกหมดแล้ว
พอพอบอกลูกร้องเพลงใดพอแมันบอกครับ
เออ
พอ
ไม่ได้ไผ
พอนี่หอนเอา
เอ้าสรุปได้ไผนี่
ได้แม่
แน่
เอา
มาแม่ก็ร้องเพลงบ่เป็น
แม่ลองพอได้
เอ้า
พอได้เลย ให้
ให้ตะขาบเหรอบ่แม่
แบบใดเนาะบาดเด
ให้ ทายาทอสูรเรียบร้อยไปแล้ว
เออคายตะขาบไปแล้ว
แม่หายไปเรียบร้อยแล้ว
เออ นี่เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง นี่ทีมงานเจนนี่แดนมาแล้วนะคะกำลังพากันกินข้าวอ่านั่นวอร์มแล้ว วอร์มแล้ว นี่มาเร็วไปสัมภาษณ์น้องๆดูสิพาไปหาน้องๆเด่นทีมเบิงเขาบ่ทันได้ทายน้ำเขาอยู่ อ๋อสัมภาษณ์สัมภาษณ์สัมภาษณ์เนี่ยสัมภาษณ์เนี่ยสวัสดีค่ะ
เนี่ยค่ะได้หลับได้นอนว่า
ขออนุญาตสัมภาษณ์เนี่ยเป็นยังน้องยังนี่
ชื่อน้องแก้มใสจ้า แม่นจ้ะ
แก้มใส
แม่นจ้ะ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุสิบห้าปีจ้า
สิบห้าปีแอนมาจากทีมไหนคะนี่
มาจากเจนี่กาฬสินธุ์จ้า
เจนี่กาฬสินธุ์อุ้ยตาหักหลาย
จะเฝ้าขึ้นไป
จ้า
มาซ้อมมือแรกมือวานเป็นยังไง
อย่าเฝ้าขึ้นไปไปคลิป
กะม่วนจ้า
เออจะถอดใจเด้อ
ม่วน จ้า
มือมือแรกตื่นขึ้นมาเป็นยังไง
กะปกติจ้ะกะปกติจ้า
ป้าดได้ข่าววันนี้เนี่ยปวดแขน
ค่ะ
อันนี้เขาเต้นจน
ลูกปวดดีๆเด่นอยู่แขนบ่ขึ้น
เออ เขาเต้นจนมาปวดแขนปวดหยังเขาตื่นขึ้นมาปวดแขนเอาสู่ต่อไปได้ออีหลาอยู่น้ำกันไปจนจบฤดูกาล
จ้าขอบคุณ จ้า
ฝากน้องแน่ผุนผุนมาแล้วผุนนิ้วเจนเขา
เอ้ยมานี่
เล่นนี้ เจ้าของส่งมาแล้ววันนั้นเราขวักเอาเออขอบคุณค่ะไหนเบิ่งไปถามผู้ใดอีก
เจ้าของซ่องมาแล้วค่ะ
บ่น่ะบ่น่ะ
เอา
นั่น
พี่บ่าวไว้เหรอค่ะ
แล้ว
ผีบ้าปะนะ
มันบ่เขียวนะ
เบิ่งแขวมาถ่ายไก่แถมันไก่โพดใส่ละฮอดใส่แล้วนี่น้องยังน้องยังสิเลี้ยวมาสัมภาษณ์เร็วๆพิธีกรพิธีกรเขากล้องสัมภาษณ์เฮาคือคือ
สวัสดีค่ะ อยู่กับ
ช่วงนี้หนูนะ
ช่วง
เออ
นุกแต่แต้พาสัมภาษณ์ค่ะ
เออเอาเอาไป
ตอนนี้อันนี้เป็นแดนเซอร์ใหม่
เอออืมอิหยังอ่ะแม่นหยังอ่ะ
คือเปียก
คนลิ้นคนลิ้น
อืม
คนโปร
เอาไปไปสัมภาษณ์
อันนี้เป็น
แล้วระวังชนน้อง
อันนี้มาจากทีมเจนนี่แดนเบิร์ดบ่นี่ค่ะ
ถามถามเพิ่นถามเพิ่น
อันนี้
สัมภาษณ์ไปเลย
มาจากเจนนี่
ฝากลูกๆทุกคนด้วยเด้อจ้า
อันนี้คือมาเป็นแดนวงเลยใช่ไหมคะ อ่า
อ๋อ มีแดนวงพร้อม
มีอยู่หนึ่งคนแล้ว
เออน้องยังน้องยัง
บอนี่อันนี้สามคนสี่คนมันไม่ได้เด่นวงอ่ะ
ฟักข้าว
อะไรนะน้องเลยนะ
ฟักข้าวค่ะ
ฟักข้าว อ๋อ ได้ยินค้างคาวอุ้ยขอโทษ
อันนั้น
อุ้ย
ค่ะ
ฟักทอง
เอา
ฟักข้าว
น้องชื่ออะไรคะ
น้องยังนี่น้องยังนี่
ชื่อแป้ง
น้องแป้งแล้วน้องอะไรคะ
น้องแป ง น้อง
น้องลูกกบอ่า
น้องนุกจะยาง
น้องลูกเหม็นค่ะ
เฮ้ย อันนี้แดนใหม่หน้าเก่าปะเนี่ยทำไมคุ้นจังอะเงยหน้ามาดูหน่อยสิ
น่าคุ้นๆเนาะว่าปะ
ใครน่ะ
ไม่ต้องทำเป็นค่ะเออนั่น
เออเอาก็สัมผัสเป็นแบบเนี้ย
คือว่าเป็นคือว่าเป็น
เออคือว่าเป็นอ๋ออันนี้
โบ ถ้าเป็นไอพระเอกถ้าเป็นไอพระเอกสิเว้าอีกแบบนึง
อืม
ไอยืมเงินแน่
เออ เห็นพระเอกบอกอายอย่างนั้นเลย
แมน เอาปีนี้มีเงินให้ยืมไหม
เออ
เอา
มีอยู่ยี่สิบบาทค่ะ
อยู่ยี่สิบบาทอ๋อเออ
เออ ยี่สิบบาทก็เอา กินน้ำได้แก้วหนึ่ง
ซื้อน้ำก็ไม่ได้
อันนี้
น้ำแก้วสามสิบ
อันนี้กับคุณคุณเด้
หน้าคุณคุณคือกันผู้นี่แม่นไผอ่ะ
น้องเบนครับ
บอกเขาที่ว่าเราเคยอยู่ที่ไหนมา
เอออยู่อยู่ใส่มาก่อนนี่คือคุณแท้
บอกเขาไปเลย
เคยอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ว้าย
เนี่ย
เออ
ว้าย
มาจากเพชรบันแพง
มีลูกสาวเล็กด้วย
นั่นนั่นนี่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 โตจีนเลยดิ
เออนี่ คนนี่คือ
แม่นบ่
นี่
โดดเด่นคักซื้อน้องอีหยังก่อน
น้องวาลิสค่ะ
น้องเลยนะ
วาลิส
วาลิสปา
บาลิส แต่งหนางามงาม
ด อายุเท่าไหร่
สิบสี่จะสิบห้า
สิบสี่สิบห้าวาดฝาก
เฮ้ยห่างตา
ตัวเล็กแต่
เออ
มาตรฐาน
ใจใหญ่
เออถ่ายรูปโดดเด่นก็มูเลย
ทางตานี่พี่ยืมไปอันฟันขมิ้นเนี่ยเปียก
อืม เออ เต้นดีเต้นดีไลฟ์เต้นสวยสวย สู่ไป โอ้ยฝากนี่แหละพี่น้องพามาแนะนำแต่ละคนผู้ใดเป็นยังไงขึ้นหันที่จำได้บ่บุนี่
นี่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 
เนาะ เซเบิงเซเบิงใครถามเนี่ยซื้อน้องหยัง
นิวเยียค่ะ
น้องนิวเยียอายุเท่าไหร่คะ
สิบเก้า
สิบเก้าเออ
มันเป็นลูกครึ่งมาจ้ะ
บอค่ะ
เออน้องคือลูกครึ่งเนาะ
อุ้ยแต่เนอร์ฝรั่งเหรอ
เออคือลูกครึ่งค่ะ สู่บ่สู่บ่ฤดูกาลนี้
สู้ค่ะ
อ่า
อันนี้มาจากทีมเจนนี่ด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
มาเป็นแดนวงเลย
เฮ้ยมีแดนวงพร้อมบ่แม่นมีแต่แดนทีมเด้พี่น้องนี่อืม
ว้า แต่ว่า จะ spoil คนนี้เต้นดีนะ
เต้นดีบ่
ถ้าวอร์มคือรับท่าเร็วมากเลยนะ
เออเก่งเก่งเก่ง
จริงๆ พี่ก็อาย
แสดงว่าหลิวไปอยู่แถวสามเพิ่นมาอยู่แถวหนึ่งเด้นี่
แถวหน้าเลยไหมคะ แถวหน้าเลย แมนผู้ใดสอบแถวสามสิมาอยู่แถวหนึ่งแถวเบิ่งเลย
ปื๊ด ต้นหลิวสิได้ไปอยู่แถวสามให้น้องมาอยู่แถวหนึ่ง
คอยอยู่แถวหน้าหน้ากอง
เออ เคยเต้นที่ไหนมาก่อน
อยู่สาเกตค่ะ
สาเกต อืมสิมาอยู่นี่จากฤดูกาลเนาะบัดนี้เนาะอืม
รอเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลองเบิงลองเบิง
ลองเบิ่งก่อนค่ะ
เป็นตา
สะดุดตา
เป็นตาไปได้ดีอยู่เพราะว่าเนาะเห็นน้องรับทานแล้วเต้นเก่งก็เลยว่าเอ้ยแสดงว่าต้องเคยผ่านมาแล้วแหละเวทีสักเวทีเนาะเออก็แม่นอีหลีเต้นมาแตะพัดเกิดเลยบ่นี่ฮะ
อืม
ค่ะ
เต้นมาแตะพัดเกิดเลยบ่
ก็บ่ล่ะ
กับว่าล่ะ
มีมีประสบการณ์กี่เท่าไหร่กี่ปีแล้ว
ปีเดียว
วาดเก่งเนอะปีเดียว ปีนี้ปีสองใช่ไหมเออสู้ๆต่อไปนะ ฝากน้องนิวเยียร์ด้วยนะ พี่น้อง เออเก่งหลาย
สัดส่วนเขาได้ สัดส่วนเขาได้จริง
เออ เดี๋ยวรอติดตามเบิ่งบนเวทีที่เป็นจั่งใดจะค่อยสิให้พี่น้องเบิ่งอีกเที่ยหนึงเออฝากติดตามตอนต่อไปแต่ละคนแต่ละคนเนาะเออ
ๆ เดี๋ยวเฮาสิ มือนี่กล้องซูมเริ่มทำงานนะคะ แดนคนไหนทำหน้าตาผิดปกติ
สวยๆไว้
เธอโดนแน่
ทำหน้าสวยๆไว้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะซูม
ใช่ กล้องฉันไวมากฉันจะบอกให้
กล้องซูมเรื่องทำงานเราก็จะโพสต์รูป มีโพสต์รูปในเฟซต้นหลิว ไปบางแล้วพุ่นโบกมือถ่ายอยู่พุ่น
เอาโบกมือถ่ายเร็ว
เขาโบกมือถ่า
ว่าถ้าขึ้นไปอยู่โบกมือถ่ายเร็ว
ขึ้นไปขึ้นไปเออพุ่นอะพุ่นอะมักกล้องเนี่ยนี่
ไปขึ้น
คือว่าเอิญคือว่าเอิญตะโดนโดน
นะคะนุตัวเต็งนี่นี่
มิสแกรนด์น้ำพอง
เอ้ย
แต่ที่แรก
ค่ะ
มิสแกรนด์
เออ
มิสแกรนด์กาฬสินธุ์
เอางี้ไปเริ่มจากคนนี้ไปก่อน อะ เอาแบบมิสแกรนด์นะ
หมายเลขหนึ่ง นายธีวราพรพรตัวสีใช่
นาย
ก็เป็นนายค่ะนะ
ค่ะชื่อเล่นน้องกำปั้นค่ะ มาจากบุรีรัมย์ค่ะพี่
เอ้ยอายุเท่าไหร่คะ
ใช่ ยี่สิบสี่ค่ะครับผม
ยี่สิบสี่โอเคคนต่อไปค่ะ
เออ
น้องเมษาค่ะ
เออ
มิสแกรนด์น้ำพองค่ะ
เออ น้ำพอง
ค่ะ
เอออีสานน้ำพอง
สวัสดีค่ะ น้องอะตอมค่ะมิสแกรนด์กาฬสินธุ์ค่ะ
น้องอะตอม เอ้ยอันนี้แดนพิมพ์บ่หรือแดนวง
แมนค่ะทีมเจนี่แดนค่ะ
แดนทีมค่ะ
โอ้เจนี่แดน คุณภาพอีหลีเจนี่แดน โอ้ย สุดยอดเลยมิสแกรนด์
อยากจะกรี๊ดออกมาดัง
เอากรีดลูกกรีดมันออกมาลูกฮะเฮ้ยเอาใหม่สิกรีดยังไงนะ
ผู้หญิงก็กินดังสั้น
ๆ จอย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 ยามเช้า
อันนี้แดนหยังนี่สามคนนี่แดนหยัง
แล้วพี่เจนมากับพี่เจนนี่
บ่แม่นอันเฮาแดนหญิงหรือแดนชาย
อ่านั้นผสมค่ะแล้วแต่อารมณ์จะขึ้น
อีดีน่ะ
เล่นหญิงค่ะ
แดนผสม
ใช่
แสแสดงว่าคุ้มค่าจ้างเพราะว่าเต้นได้ทั้งสองแบบ
ใช่
เต้นหญิงเสร็จปุ๊บลงไปแต่งแดนชายขึ้น
ได้ทั้งสองเลย
ด้านชายขึ้นมา
มาอีก
ได้ได้ทุกอย่างค่ะทำได้ทุกอย่าง
ด้านด้านชายขาดขึ้นด้านชายด้านหญิงขาดขึ้นด้านหญิง
ทำได้ทุกอย่าง รอ
เราพร้อม
ขาดผู้หญิงเสียบผู้หญิงขาดผู้ชายเสียบผู้ชายได้หมดเลยค่ะ
เออเลิศเลิศเลิศก็คือไม่พักเลยใช่ไหม
ไม่พัก
อ่าไม่พักเลยค่ะทำทุกอย่างค่ะ
ก็คือ โอเค ค่าตัวสองร้อย
เลิศ เท่านั้น
ค่ะ
ร้อยร้อยยี่สิบกลับไปจ้า
สองร้อยเราก็เอาของแค่เราเต็มที่กับงาน
อ๋อ
วัตามี่วัตามี่หลอกขาว
ก็พอกับพี่
บัด
ทำเพื่อ
ใช่
เออเออ
วงค่ะทำเพื่อวง
พูดแค่ว่า
จริตได้จริตได้ โอเค ขอบคุณมากค่ะเอาเดี๋ยวถ่ายรูปเล่นหนังไกลๆกันมั้งอืมถ่ายรูปกันนะ
แต่งงามๆด้วยพี่
แบ่งมันแน่
บ่บ่ได้แต่งหล่ะเอาขึ้นเอาขึ้นโทรทัศน์เลยหนึ่งสองสามไอ้น่ะจริตได้นะ
บีบให้ดูแนเดอร์พี่
เอากล้องนี้มองกล้องนี้หน่อยสิมองกล้องนี้หน่อย
strong strong
กล้องนี้กล้องนี้
strong
หนึ่งสองเออนะ
ช่องอะไรคะ
ช่องต้นหลิวลำเพลิน OFFiCIAL กับช่องเนเน่ลำเพลิน show OFFiCIAL
นี่นี่นี่
ไปเบิ้งเจ้าของเชียวขึ้นปกขึ้นที่โทรทัศน์เลยออก
ครับ
เอาเลิศ
โทรทัศน์
เออเลิศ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 ขอบ
เออ นี่ล่ะ
วายดูดู
ขอบพระคุณหลาย ๆ เอามาไหวด้วย
มีแต่กล้องกับวายดูดูนั่นล่ะ
น้องหยังนี่น้องหยังนี่
ฟองเบียร์
บองเบียร์ฟองเบียร์
ป้าเป็นระเสียเนาะ
ฮะ เป็นเหรอ
น้องๆทุกคนก็ได้กินเพราะว่าน้องๆเป็นก็มาเยอะอยู่
สร้างมาเพิ่น เพิ่นอันกำลังหัดเว้าใหม่เออกำลังหัดเว้าใหม่เล่นมุกซื่อๆฝากน้องแหน่เด้อพี่น้องมื้อนี้อันเบิ่งแยงเพิ่นแหน่เพิ่นสิขึ้นเทิงฮ้านก็ให้ตอกให้ติปเด็ก
แมน จ้ะ เนี่ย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  เนี่ย จ้า ขาดมาได้เลยเนี่ย เนี่ย
ๆ ได้นี่เฮาพามาถ่ายให้รู้จักว่าแต่ละคนแม่นไผหน้าตาเป็นจั่งใดแหน่
บอปีนี้กัดหุ่นดีคือเก่า
แนะนำให้
ขาดบ่ได้เพราะว่า
แฟนคลับ FC รู้จักนี่พี่เจนนี่
ในอันบางทีจะนี่ก็สิแบบยากๆแน่ก็สินี่ล่ะให้น้องๆเบิ่งเอา
ต้นหลิวเขาเป็นคนที่มีพื้นฐานในการเต้น
แม่นพี่ต้นเลยเป็นคนแบบ
แต่ว่าเขาก็ต้องเขาเริ่มจากศูนย์กว่าเขาจะมีทุกวันนี้ได้เขาเริ่มจากศูนย์
จ้า ไม่ ทุกคนมีความสามารถหมด
จริงๆนะ
ทุกคน
อืม
แม่น
ทำได้ เราก็ทำได้น้องๆที่มาทำได้หมด
แม่น
พี่ต้นหลิวก็ทำได้น้องๆทุกคนที่มาก็ทำได้คือกันแมนจ้า
บ่มีผู้ใดเต้นเป็นมาแต่เกิดคนเฮามันต้องเริ่มมาจากศูนย์
แมนไม่ว่าเต้นเป็นไม่ได้เกิดพยายามความพยายาม
อีหลี ที่
แมนจ้า
ไอ้ที่เขาปล่อยเขาด่านี่บ่แม่นหยังเดะเพิ่นอยากให้ได้อืม
โอ้ยสัมพอทีมแล้วคุณภาพแล้วคิดดี
แมนคือตอนนักร้องเนี่ยล่ะเขาก็พยายามซ้อมซุมือเขาก็
แม่น
เออ
พยายามหาหมองขอบพิพาทของเจ้าของแดนเซอร์ก็คือกันเท่ากับซ้อมซ้อมซุมือมองได้พิพาทเท่ากับบอกกันปรับปรุงผู้นั้นผู้นี้อาจจะว่าขั้นเก่งเท่ากับผิดผู้ผู้ที่เก่งแล้วก็บอกกันไปปรับปรุงกันไป
เออ เออ
แม่น
แมนค่ะเท่ากับ
พี่เจนนี่มีมีวิธีในการแบบควบควบคุมเด็กๆยังไงอะ
อ่า
ให้มีคุณภาพได้ขนาดเนี้ย
อันดับแรก เราอยากให้เด็กเป็นแบบไหน เราต้องเป็นแบบนั้นก่อน
อ๋
แม่น
แมน
แมน
อ
จ้า
ก็คือเป็นแบบอย่าง
เราอยากได้ด้านไหนจากเขาเราก็ต้องหันด้านนั้นใส่เขา
ใช่ ใช่ค่ะเหมือนกับเหมือนกับเราที่เราไม่ชอบอ่า คนอื่นว่าให้เราแบบไหน
แมน
เราก็ไม่ว่าคนอื่นแบบนั้นประมาณนี้เหมือนกับเราเราอยากให้เด็กเก่ง
อืม
เราต้องเด็กให้เราก็ต้องเก่งให้เด็กดูก่อน เราอยากให้เด็กขยัน
เออ
เราต้องขยันก่อนเด็ก
อืม
ทำให้เขาเห็น
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นผู้บริหารเหรอเด้แต่เรายังมาเต้นแล้วมานอนน้ำเด็กหน่อยได้เนี่ย
เพราะว่า เต้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าเด็กมันเห็นเรา มันก็จะมีกำลังใจในการทำงาน
เออ
เพราะว่าเราก็อยู่กับเขาเหมือนอบอุ่นเนาะเหมือน
เออ
เหมือนลูกที่เขาต้องการให้พ่อแม่อยู่นำ
เออ อืม
แมันภาษามันก็จะได้สบายใจ
แสดงว่าใส่ใจเด็กหน่อยเป็นอย่างดี
แมนค่ะใส่ใจแม้กระทั่งการหลับการนอนก็ต้องถาม
แม่นอีหลีบ่เด็กน้อย
เอ้ย
ไทย
เออ
เนี่ยเราต้องได้
แมน
หัวหน้าดี
ค่ะ นางกินข้าวกับกินจนน้องๆลุกพร้อมกันก็จังลุกพร้อมกัน
เออ
แมนค่ะ
อืม
เราต้องเริ่มจากจุดนี้ก่อน
อืม
บางจุดเล็กๆน้อยๆเราก็ต้องใส่ใจ
เออ
แมนค่ะ เพราะว่าการที่จะมาเป็นทีมหรือว่ามาบริหารคนได้หลายคนใจคนที่เป็นหัวหน้าต้องหนักแน่นก่อนอันดับแรก
อืม
แมน
โหสุดยอดเลย
แมนค่ะ บอกก็
จากพี่เจนนี่
แมน
เจนนี่กาฬสินธุ์พี่น้องติดต่อ
แมนค่ะ
ติดต่อได้ เอาฝากให้ฝากผลงาน
ได้เบิร์ดบ่ว่าสิเป็นอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรโชคกระไดเบิร์ดเพราะว่าเขาก็มาอยู่น้ำกันสามารถติดต่อได้เบิร์ดค่ะ
อืม อ่า ล้ำสิ่งเอียงระเบิดเอาโปรโมทงานตัวเองหน่อยให้ฝากช่วงท้ายแล้วมา
ดับรับเบิร์ด แมนอ่าล้ำสิ่งในมือที่เขาว่างหรือว่าวันพักผ่อนเนาะทีนี้ก็สิแบบว่าสอบได้เพราะว่าเขากระทางก็คุยกับทางผู้ใหญ่แล้ว
เออ เออ
อย่างงานกลางวันสองสามชั่วโมงเขาก็จอบได้จ้ะเพราะว่าอย่างเพราะว่าเพื่อจะได้เงินมา support น้องๆในทีมในการสื่อนักอยู่ได้กินบางคนกับมาบ่คันมีหยัง
อืม อืม
เพราะว่าอุปกรณ์ทุกอย่างเราจะได้ใช้อะเปิดวงบ่ว่าสิเป็นอาซื้อกิฟต์แจกน้องๆผู้ละแผงสองแผงนั่นสิเนาะขนตาแมนค่ะ
อืม ค่าใช้จ่ายเยอะค่อนข้างเยอะก็สนับสนุนได้เออ
ขนตาแล้วก็พวกแป้งพวกหยังบางคนเพิ่นก็บ่คันได้มีค่ะ บางคนน้องๆที่เข้ามาก็ยังบ่คันได้มี
อืม แส
แม่นจ้า
ก็คือติดต่อได้ทางไหนคะถ้าถ้าอยากจ้าง
แม่น ถ้าจะติดอ่าถ้าติดต่อจะจ้างเจนนี่ก็จะมีอยู่สองช่องทางเด้อจ้ะก็จะมีเป็น TikTok เจนนี่แดนกาฬสินธุ์แล้วก็ Facebook เป็นเจนนี่แดนกาฬสินธุ์ค่ะก็จะคุยกันได้เลยในพันสองช่องทางนี้
อ่า หมอลำหรือว่าผู้ใดอยากเอาทีมแดนไปเต้นก็ทักหาเจนนี่แดนได้เลย
แม่นค่ะเป็นงานอีเวนต์เป็นงานอ่ะ
เออ
กระซิบหน่อย
เออ ศิลปินเดี่ยว
กระซิบหน่อยว่าแดนพี่เจนนี่มีแต่คนสวย
เอออีหลี
จ้า
เลือกได้มีทั้งชายและหญิง
จ้า
สามารถติดต่อได้
อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องคุณภาพเราก็รู้อยู่แล้วเนาะว่า เราก็มีการซ้อมน้องๆตลอด
เออ
วอร์มไว้ตลอดเอาง่าย ๆ เลย
อืม
น้องๆของเรามีพื้นฐานอยู่แล้วเนาะจ้า
อืม
ยิ่งปีนี้อ่ะอยู่กับลำเพลินโชว์ปีที่สองผู้จ้างหรือว่าผู้ที่อ่ะจะซื้อบัตรมาเบิ่งเขานี่ก็สบายใจได้เลยบ่ว่าสิเป็นแดน
อืม
แล้วก็ศิลปินที่เข้ามาใหม่ก็คุณภาพทั้งนั้น
จริง
แม่นจ้าคุณภาพแน่นอนแล้วก็แดนเซอร์ที่อยู่เก่าก็คุณภาพที่จะคอยดูแลน้องๆบ่มีแต่พี่ได้จะดูแลคนเดียว
เออ อืม
ทุกคนดูแลช่วยกันหมด
เออเป็นทีมทำงานเป็นทีม
แม้กระทั่ง แม่ค่ะ แม้กระทั่งพี่ๆศิลปิน new gen อย่างเงี้ยก็สามารถดูแลเด็กได้บอกกันบอกกันได้บ่ว่าสิเป็นอ่ะเรื่องการแต่งหน้าบ่ว่าสิเป็นเรื่องอ่ะสเต็ปท่าเต้น
อืม อืม
แม่นค่ะ
อ่าโอเค เดี๋ยววันนี้เราไว้ซ้ำนี่
แม่น จ้าไปพ้อกันใหม่
เดี๋ยวรอบหน้ามาสัมภาษณ์อีก มีหลายเรื่องสิถามพี่เจนนี่อ่าโอเค
แม่น ค่ะ
ขอบคุณพี่เจนนี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ
ติดตามอีกด้วย